เอาแล้วนะครับก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Moodeng Fruit อีกแล้วนะขอสวัสดีรอบสองเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะโดยตอนนี้นะครับผมผมจะมาสอนนะ เป็นอัปเดตของ Hakari นะครับผมผมจะมาสอนทำ Hakari นั่นเองนะครับผมอ่ะโดยสิ่งที่เราต้องใช้นะก็มีแค่ของชิ้นเดียวกังๆแต่วิธีการหานั้นไม่กังเลยนะครับผมอ่าวิธีการหาก็คือสุ่มไอของคูบานี่นะครับผมโดยจะมีโอกาส ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะที่จะได้นะครับผมสำหรับเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะเออซึ่งหายากมากเลยนะครับผมเออแล้วก็เราจะมาเอ่อ spoil อัปเดตใหม่ด้วยไหมเขาเรียกว่าเป็นอัปเดตใหม่อ่ะเป็นผลใหม่นะครับผมที่เขาโชว์โมเดลแล้วนะตอนนี้นะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรานะครับผมมุ่งหน้านะไปที่เกาะใหม่กันเลยนะครับผมโดยเกาะใหม่น่าจะอยู่อาจจะอยู่ระหว่างเกาะแบ็คโคเวอร์แล้วก็เกาะโรงงานนะให้เราตรงไปนะครับผมจะเจอตรงนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมเราแค่หยิบเจ็ดเจ็ดเจ็ดออกมานะครับผมโปรดอย่าทำมันหายด้วยนะอ่าหยิบเจ็ดเจ็ดเจ็ดออกมาปุ๊บใช่ไหมคุณผู้ชมให้เรานะเดินไปตรงอ่าให้เรานะครับผมพอเรามาอยู่หน้าเกาะนี้แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมให้เรานะครับผมเดินตรงมาเลยนะครับผมกับถนนเส้นนี้นะจะมีบ้านสีอยู่สามหลังตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงป้ายนะครับตรงนี้ตรงบ้านนี้นะครับผมเป็นตึกนะตึกนี้นะครับผมจะมี Hakari Hakari บอกว่าต้องการเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับผมหนึ่งร้อยล้านนะแล้วก็หนึ่งแสน gem นะครับผมผม Hakari นะโอเคก็ซื้อไปเลยสำหรับ Hakari อ่ะโอเคก็เฟี้ยวใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า Hakari จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไป test ดูที่เกาะนี้เลยก็ได้นะครับผมมาเรามาดูกันที่ skill Z นะ skill Z นะครับผมเป็นการพุ่งขึ้นสู่ฟ้าฟ้าแล้วก็ปาคอนเทนเนอร์ลงไปเฮ้ยนะครับผมมี sound effect ด้วยนะเออคอนเทนเนอร์นะครับค่อยๆปาลงไปนะอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะครับผม skill cooldown นานอยู่นะนี่เออนี่ครับผมเป็นการพุ่งขึ้นฟ้าแล้วปาคอนเทนเนอร์ลงไปตูมนี่นะครับผมอ่ะมาเรามาดูกันที่ skill X กันต่อเลยแล้วกันนะครับผมมา skill X skill X เอาพุ่งขึ้นฟ้าอีกละเตรียมอะไรปึ้งคอนเทนเนอร์นะครับผมยิงออกไปสี่ด้านโอ้โหโคตรดีนะครับผมสำหรับการฟาร์มอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองยืนตรงนี้ดูแล้วมาดู skill X นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะ skill X พุ่งขึ้นไปแล้วนะครับผมยิงตูมมาดูกันนะครับว่ามอนตรงไหนเออน็อกตัวเดียวนะครับผมอ่ะต้องอยู่ในระยะคอนเทนเนอร์เอาง่ายๆแล้วกันนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill C ต่อเลยแล้วกันนะครับผมมามาดูกันที่ skill C คืออะไรอ่ะอุ้ยเต้นเต้นอุ้ย skill C เต้นนะครับผมอุ้ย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 เพลงเพลงเพลงอุ้ยเพลงเพลงเพลงอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะติดลิขสิทธิ์ป่าวะนี่ก็จะบรรเลงเพลงอาบีซีโตกาโตกานะครับผมอ่าเออเฟี้ยวเลยนะอ่ะโอเคแล้วก็ทำอะไรได้เอ่ยสำหรับเอ่อการเต้นนี้นะครับผมอ่าก็เท่าเดิมนะมี skill V เพิ่มมาไหม skill V เอ่อไม่มี F ไม่มี B โอ้โห มีสาม skill เองเลย ใช่ปะ ผมว่าไม่น่าใช่เหรอ เดี๋ยวลองใหม่นะครับผม อ๋อ เหมือนตอนเปิดร่างนะครับผมจะเป็นอมตะนะคุณผู้ชมเนี่ย คือมันจะตีไม่เข้านะ แล้วก็มี skill V เพิ่มมาไหม skill B skill V B ไม่มี โอ้โห น่าจะมีแค่ Z X C นะครับผมสำหรับ Hakari นะ เฮ้ย ไม่ถูกใจวัยรุ่น เอ่อ <laughs> ไม่ถูกใจวัยรุ่น slot machine เลย <laughs> นะครับผม อ่า โอเค ต่อมานะครับผมก็จะเป็นสปอยอัปเดตแล้วแล้วกันนะ สปอยอัปเดตหน้านะครับว่าตรง sneak peek ตรงนี้นะครับผมจะมี Easter egg เข้ามาใหม่นะครับผม รวมถึงนะนี่นะครับผมเป็นผลมังกรที่เข้ามาใหม่นะ อ่าโอเค ก็มังกรนะครับ รูปร่างจะเป็นประมาณนี้เลยนี่นะครับผมอ่า แล้วก็มี Easter egg นะครับคำใบ้ของ Easter egg ก็คือไม่ใช่เกาะด้วยนะครับผมเออ อ่ะก็น่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับเอ่ออัปเดตหน้านะจะเป็นผลมังกรนะครับผม อ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตหน้าก็ขอหมดเวลาเพียงแค่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมอ่ะถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้สำหรับวันนี้ก็ขอกราบตัวลาไปก่อนนะ See ya
ไร้ความมั่งคั่ง ชื่อเสียง และอำนาจ ฉันได้ครอบครองทุกอย่างไว้บนโลกใบนี้ไว้หมดแล้ว ชื่อของฉันก็คือ K U N O A K คำหนึ่งที่เขาได้พูดไว้ก่อนนอน คลิปของฉันน่ะเหรอ อยากได้แกก็กดติดตามสิ กดติดตามเลย และอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ